คำสอนก็ไม่เหมือนกัน
แล้วตกลงเป็นอัลเลาะห์องค์เดียวกันหรือเปล่า
นี่คืออันตราย อย่างการแปล คัมภีร์อัลกุรอานบางเรื่องหรือบางบท หรืออะไรของเขาก็ไม่รู้มันไม่เหมือนกันในแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
มันเป็นเพราะอะไรครับคุณไพศาลอธิบายหน่อยสิ
ครับ
ทำไมการแปลอัลกุรอานแต่ละประเทศมันถึงไม่เหมือนกัน
คือ ผมศึกษาในงานวิจัยนะส่วนใหญ่เขาจะใช้คำที่ไม่เหมือนกันเลย
อือฮึ
และที่สำคัญคือคำสอนนี่จะดิ้นคำสอนดิ้นคือไม่นิ่ง
ไม่นิ่ง
มันไม่เหมือนว่า อย่างคัมภีร์ของอยู่ในยุคของประเทศนี้ในห้วงนี้ก็ว่าไปอีกแบบหนึ่งแต่อีกโซนหนึ่งมาก็ว่าอีกแบบหนึ่งสรุปก็คือไม่ได้เป็นแบบแพทเทิร์นเดียวกันเหมือนของเราเนี่ย
ครับ อืม
พระไตรปิฎกหรืออย่างคัมภีร์ของพระคริสต์คัมภีร์เนี่ยก็จะแน่นเหมือนกันหมดเปิดที่ไหนประเทศไหนก็เหมือนกัน
ก็คือชุดเดียวกัน
ก็เหมือนกันอย่างคำสอนในพุทธศาสนานี่ก็เหมือนกันเป็นพระไตรปิฎกสังคายนากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเลย
ครับ ครับ
แต่ศึกษาเรื่องของมุสลิมเนี่ย โซนโน้นก็พูดอีกแบบหนึ่งไอ้นี้ก็พูดอย่างสุดท้ายท้ายสุดอ่ะมันมีบทวิเคราะห์อย่างนี้ว่า มันขึ้นอยู่ที่ผู้มีอำนาจหรือผู้ปกครองที่ต้องการใช้อำนาจณขณะนั้น
แล้วเอาคัมภีร์มาเป็นเครื่องมือ
ก็หมายถึงสื่อสารกับพระอัลเลาะห์ว่าเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วไม่ใช่อ่ะเป็นความต้องการของผู้ปกครอง
เพราะนี่คืออันตรายนะครับมุสลิมต้องตั้งสตินะครับว่าทำไมมุสลิมถึงเป็นที่รังเกียจของคนทั้งโลกแล้วตอนนี้ก็มีคำนี้ว่อนในเน็ตเลยนะครับว่ามุสลิมไปอยู่ที่ไหนเนี่ยสร้างปัญหาให้ที่นั่น
อันตรายครับอันตราย ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอันตรายสำหรับคนที่นับถือศาสนาอิสลามแล้วปล่อยให้พวกหัวรุนแรงสร้างปัญหาในแต่ละพื้นที่คุณไปอยู่ในฐานะผู้อาศัยแต่สุดท้ายจะทำตัวเป็นเจ้าของบ้านแล้วขับไล่เจ้าบ้านซึ่งอยู่ดั้งเดิมออกเนี่ย
ครับ ครับ
โดยอ้างทุกอย่างว่าเป็นของพระเจ้า
อืม
อย่างที่กำลังจะทำกับประเทศไทยขณะนี้ ผมว่าถึงเวลาที่ต่างชาติ หรือแม้กระทั่งประเทศไทยเขาลุกขึ้นสู้เขาไม่ยอมนะครับสิ่งหนึ่งที่กำลังมีการเรียกร้องกันอยู่จากเสียงเบาๆตอนนี้เริ่มดังเลยครับท่านศาสตราจารย์
ครับ
ก็คือเรียกร้องให้มีการแปลคัมภีร์อัลกุรอานให้เป็นภาษาไทย แปลเลยครับแล้วมัน จะได้เห็นเลยว่าในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยมันมีบทไหนที่สอนให้ตัดคอสอนให้ฆ่าสอนให้ทำสงครามสอนให้ยึดทรัพย์สินของศัตรูซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งเพราะผู้นำศาสนาบางคนเมื่อ แปลทุกอย่างมองสถานการณ์ทุกอย่างว่าเป็นภาวะสงครามก็จะเอาคำสอนนี้มาใช้ นะครับเพราะฉะนั้นเช่นสถานการณ์ชายแดนใต้เนี่ยพวกคุณบอกว่านี่คืออยู่ในภาวะสงครามก็เลยต้องฆ่าก็เลยต้องตัดคอก็เลยต้องวางระเบิดแล้วก็ไล่ชาวพุทธมันสงครามตรงไหนครับมุสลิมในประเทศไทยมีสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนามีสิทธิเสรีภาพในการใช้ เขาเรียกว่าได้รับสวัสดิการจากรัฐบาลไทยเสมอกับศาสนาอื่นๆแล้วมันสงครามตรงไหนนั่นคือสิ่งที่พวกคุณหลอกลวงกันเองปลุกปั่นกันเองแล้วก็ใช้
ครับ
ประวัติศาสตร์มาบิดเบือนแล้วก็ใช้ศาสนามาเป็นเครื่องมือในการที่จะแบ่งแยกดินแดน
ครับ
ไม่มีสงครามในประเทศไทยเพราะถ้าชาวเขาเขาคิดแบบคุณชาวศรีโคตภูมิเขาคิดแบบคุณชาวล้านนาเขาคิดแบบคุณมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกภูมิภาคแต่สังเกตไหมครับล้านนาไม่มีปัญหาชาวเขาไม่มีปัญหาศรีโคตภูมิทางอีสานไม่มีปัญหามีปัญหาเฉพาะมุสลิมมาลายูเพราะคุณเอาหลักศาสนามาบิดเบือนแล้วก็อ้างว่าเป็นสถานการณ์สงครามจึงสามารถฆ่าทุกคนได้เพราะอ้างว่าฆ่าเพื่อพระเจ้า
ครับ
คุณฝึกเด็กนักเรียนของคุณให้เป็นนักรบพระเจ้าคุณกำลังทำลายชาติบ้านเมืองของคุณเองเพื่อผลประโยชน์ของคุณเองผมถึงบอกว่ามันแค่ 20% เพราะฉะนั้นคุณไพศาลครับ พวกเรา15คนไม่ได้ต่อต้านอิสลามไม่ได้เป็นภัยต่ออิสลามแต่เป็นภัยกับโจรกบฏก่อการร้ายมุสลิมมาลายู BRN
ครับอืม
คุณเข้าใจไว้ด้วยอย่าตะแบงอย่าบิดเบือน แต่เราอาจจะเป็นอันตรายต่อผลประโยชน์ของคุณคือตราฮาลาน
อืม
ซึ่งตราฮาลานคุณก็ต้องยอมรับว่าพวกคุณลวงโลกอุปโลก ประเทศมาเลเซียอยู่ติดกันเนี่ยเขายังไม่ยอมรับตราฮาลานของประเทศไทยเดี๋ยวผอ.ดีเขาจะสัมภาษณ์คนไทยที่อยู่ในมาเลเซีย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพอได้แล้วครับการลวงโลกการหลอกลวงเพื่อทำมาหากินแบบง่ายๆไม่ต้องลงทุนอะไรเลยคิดตราขึ้นมาหนึ่งตราแล้วก็มา ขี่คอคนไทยคนไทยเข้าเซเว่นเข้ามินิมาร์ทต้องจ่ายส่วยให้พวกคุณทุกวินาทีพอกันทีคนไทยไม่ยอมอีกต่อไปเชิญครับท่านศาสตราจารย์